ฝากกดติดตามกดแชร์ กด subscribe
หมายเลขเจ็ดไมเคิล
นะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนเราก็มาดูบอลนะคะ แมตช์สุดท้ายของไทยลีกนะคะ ก็ <laughs> อ่ะพี่อีฟวันนี้มาดูบอลหรือ
มาดูบอลค่ะ
ก็คือเอาเป็นว่า แมตช์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ก็คือคนเยอะมากดูดูดู อ่ะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกัน
หมายเลขสองศศลักษณ์ไหประโคน
ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผุพัง ใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้เข้ามาในสนามแล้วนะคะ ก็คือ เมื่อกี้แดดแรงมาก เราเลยไม่ได้ถ่าย ก็คือวันนี้เราก็จะเก็บสามแต้มแมตช์สุดท้ายในบ้านเราให้ได้นะคะ แล้วก็เห็นมีเขาจะแจกลูกบอลด้วย เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ไหม
เทโร เอฟซี และปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด กูมาเชีย
พี่ล่าม
ผู้ที่ทำประตูขึ้นนำให้กับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์เสียงมาดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดไมเคิลมาเกรส
ตอนนี้นะคะทุกคนก็นำขึ้นไปหนึ่งศูนย์แล้ว เร็วอยู่นะ เกือบจะครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกือบจะครึ่งชั่วโมง ไม่เร็วไม่เร็วไม่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อวันนี้ถ่ายไม่ค่อยเยอะนะทุกคนมันร้อน เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว ตอนนี้บุรีรัมย์นะคะ ก็ขึ้นนำเป็นสองศูนย์แบบเร็วแบบเร็วมาก ห่างกันไม่ถึงห้านาทีสามนาทีเนาะ ไม่รู้จะเข้าทำไมมันไม่เข้าสักทีวะ งง
ลงเล่นแทนและอีกคู่หนึ่งนะครับ หมายเลขยี่สิบสันติธรลัทธิรงออกส่วนหมายเลขยี่สิบสามยศศักดิ์ชวนะลงเล่นแทน
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองโปลิศเทโร เอฟซี ศูนย์
ถ้าคุณกับเพื่อน อินไปกับฟุตบอล อินทุกการแข่งขัน
ค่ะทุกคนบอลนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ในครึ่งแรก ก็คือตอนนี้เรามาซื้อน้ำกินร้อนมากทุกคนหิวน้ำมากแบบกระหายน้ำสุดๆอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราซื้อน้ำกันแล้วเราค่อยขึ้นไปดูข้างบนอีกทีเนาะ
หมายเลขสี่ปิยพล พานิชกุลลงเล่นแทน
ค่ะรถเปิดไฟรอแล้ว <laughs> แต่พี่เขาลุกแล้ว <laughs> โอ้โห วันนี้ไม่ได้ออกเลยนะลูก
และส่งผู้เล่นหมายเลข เก้าสิบเอ็ด ซามูเอล โรซาลงเล่นแทน
นะคะทุกคนเราอ่ะ ก็คือมาหาพี่ป๊อปเราเราเรามารอเจอพี่ป๊อปแล้วเราจะอัดคลิปไปให้แม่ด้วยถ้าแบบสวัสดีแม่แม่เราชอบมากนะแม่เราชอบมากแบบชอบจริงๆอ่ะอุ้ยสั่นเขินก็คือชอบตั้งแต่ตอนอยู่ PEA แม่เราไปดักรอถ่ายรูปพี่เขาอยู่หน้าเซเว่นอ่ะโคตรหาเอามาติดเอ้ยไม่ใช่ปริ้นปริ้นปริ้นมาติดอยู่บ้านอ่ะโคตรงง เขาชอบของเขาแหละเนาะเอ้ยเดี๋ยวไปดูกันนะ ดุกดิก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงนะคะ
ฝากกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ช่องอา Ging Story ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ป๊อป ก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่อด
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเช่นกันนะครับ
ฝาก
ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะทุกคนคนก็มารอดูน้องบอลเยอะมาก อยากถ่ายให้อ่ะ ถ่ายให้ นะคะปลอดภัยค่ะ คนก็จะเป็นโชว์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้สวยมาก คลิปนี้นะคะทุกคนแล้วก็ได้ดูบอลจบไปแล้วนะคะบุรีรัมย์นะคะก็ชนะโปลิศเทโรไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะคะ
แล้วก็มีคนได้เสื้อมาด้วยค่ะ
เอ้ย ก็เห็นเห็นกันอยู่โอเคเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็
ไม่ได้เหรอ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนก็วันที่สามมาเจอกันนะเราจะมาเหมือนกัน ก็น่าจะโดนบังคับมาตั้งแต่เช้าโดนบังคับวงเล็บ
เฮ้ยใครบังคับนะ
<laughs> กิ่งต้องมา
Ging Story นะคะอย่าลืมติดตามนะคะ
กิ่งต้องมานะแปดโมงกิ่งต้องมานะ
ใช่ ต้องมานะบอกก่อนเลย
โอเคค่ะเจอกันนะคะบ๊ายบาย